สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ เช่นเคยนะคะ ยังคงอยู่กับครูส้มนะคะ วิชาประวัติศาสตร์นะคะ สวัสดีไปยังผู้ปกครองด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังคงเรียนกันในเนื้อหาบทที่2นะคะ เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนนะคะ ยังคงอยู่กับตัวชี้วัดเดิมนะคะ แสดงลำดับเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชน โดยระบุหลักฐานและแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วที่เราได้เรียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการสืบค้นข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะคะ การสืบค้นข้อมูลเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนนะคะ เราสืบค้นได้อย่างไรนะคะ มีขั้นตอนและก็วิธีการอย่างไรบ้างนะคะ ทีนี้วันนี้เรามาดูเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนบ้าง การสืบค้นนะคะ การสืบค้น เหตุการณ์สำคัญต่างๆในโรงเรียนและชุมชนเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและก็ในชุมชนนะคะ ทีนี้ เมื่อเราทราบแล้วเราก็สามารถที่จะเรียบเรียงได้ว่าเหตุการณ์นั้นอะไรเกิดขึ้นก่อน อะไรเกิดขึ้นทีหลังนะคะ ในการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญในโรงเรียนและชุมชนเนี่ย นักเรียนก็ต้องรวบรวมข้อมูล เรียงลำดับเหตุการณ์ใช่ไหมคะ แล้วก็ตั้งคำถามเรียงลำดับต่างๆเนี่ยให้สัมพันธ์กัน อย่างที่ครูสอนไปในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วรวมถึงขั้นตอนต่างๆนะคะ ว่ามีกี่ขั้นตอน แต่ละขั้นตอนเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งครูได้ให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูด้วยนะคะ บางคนก็ทำส่งมาแล้วนะคะ บางคนก็ยังไม่ได้ส่ง เพราะฉะนั้นวันนี้มาทวงงานด้วย คนที่ยังไม่ส่งงานครูนะคะ จัดการให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ถ้าใครที่จำไม่ได้ย้อนกลับไปดูคลิปของครูนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่าครูได้ให้งานอะไรเอาไว้นะคะ ทีนี้ สำหรับวันนี้นะคะ หลังจากชมคลิปวิดีโอของครูนะคะ เดี๋ยวครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ แหล่งข้อมูลนะคะ การสืบค้นหาข้อมูล แหล่งของข้อมูลว่ามีอะไรบ้าง เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนย้อนกลับมาดู แบบฝึกหัดดูคลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยบอกแหล่งของข้อมูล แหล่งที่มาของข้อมูล ที่เราเนี่ยใช้เก็บหลักฐาน มีอะไรบ้างให้นักเรียนบอกมาอย่างน้อย 5 อย่างนะคะ เขียนมาเลย 1 2 3 4 5 มีอะไรบ้างนะคะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ชมคลิปเสร็จย้อนกลับมาทำแบบฝึกหัดให้ครูด้วยนะคะ เอาละค่ะ หลังจากทำแบบฝึกหัดเสร็จนะคะ ย้ำเลยนักเรียนต้องเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ เอาไว้ใต้แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนี้ลงไปในสมุด และนักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ ให้ถูกต้องเขียนกำกับเอาไว้เลย ครูจะได้ให้คะแนนได้ถูกคนนะคะ ถ้านักเรียนส่งมาเฉพาะชิ้นงาน ไม่บอกชื่อเนี่ยครูก็ให้คะแนนได้ไม่ถูกไม่รู้ว่าจะให้ใครนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราก็ไปชมคลิปวิดีโอนะคะ ไปชมคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ ไปค่ะ
เอ๊เคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าชุมชนที่น้องๆอาศัยอยู่นั้น มีประวัติความเป็นมาอย่างไร และในวันนี้พี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับการสืบค้นเหตุการณ์ในชุมชนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีวิธีการสืบค้นอย่างไร เรามีวิธีการสืบค้นเรื่องราว หรือเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชุมชนง่ายๆ 5 ขั้นตอน คือ 1. กำหนดหัวข้อเรื่องที่ต้องการค้นหา 2. ค้นหาและรวบรวมหลักฐาน 3. ตรวจสอบข้อมูล 4. การตีความข้อมูลเพื่อสรุปข้อเท็จจริง และสุดท้ายการนำเสนอข้อมูลค่ะ เรามีวิธีการสืบค้นเรื่องราว หรือเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชุมชนง่ายๆ 5 ขั้นตอน คือ 1. กำหนดหัวข้อเรื่องที่ต้องการค้นหา 2. ค้นหาและรวบรวมหลักฐาน 3. ตรวจสอบข้อมูล 4. การตีความข้อมูลเพื่อสรุปข้อเท็จจริง และสุดท้ายการนำเสนอข้อมูลค่ะ เรามาดูหัวข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือกำหนดหัวข้อเรื่องที่ต้องการค้นหา เช่น เหตุการณ์สำคัญของชุมชน สถานที่สำคัญของชุมชน ประเพณีสำคัญของชุมชน ชุมชนของเรามีชื่อว่าอะไร ทำไมจึงมีชื่อเช่นนั้น ชุมชนของเราตั้งขึ้นเมื่อใด สภาพชุมชนของเรามีลักษณะเป็นอย่างไร ชุมชนของเรามีสถานที่สำคัญอะไรบ้าง ชุมชนของเรามีประเพณีหรือเทศกาลสำคัญอะไรบ้าง หลังจากที่น้องๆกำหนดหัวข้อเรื่องที่ต้องการค้นหาแล้ว ขั้นต่อมาน้องๆจะต้องค้นหาและรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับชุมชน ได้แก่ หลักฐานที่เป็นตัวหนังสือและหลักฐานที่ไม่เป็นตัวหนังสือ สงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าหลักฐานทั้งสองสิ่งนี้แตกต่างกันอย่างไร เพื่อไขข้อข้องใจเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ หลักฐานที่เป็นตัวหนังสือ เช่น หนังสือประวัติชุมชน หนังสือแนะนำสถานที่ในชุมชน หนังสือพิมพ์ หนังสือ สารคดี จำนวนประชากรในชุมชน จำนวนพื้นที่การทำเกษตร จำนวนสัตว์เลี้ยง จำนวนครอบครัวเป็นต้น ซึ่งหลักฐานข้อมูลเหล่านี้จะทำให้น้องๆ เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชุมชนของเราค่ะ ส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นตัวหนังสือได้แก่ สถานที่สำคัญ เช่น อนุสาวรีย์ ศาลากลางจังหวัด หอประชุม พิพิธภัณฑ์ วัด รูปปั้นบุคคล เช่น รูปปั้นเจ้าเมืองในอดีต ภาพถ่าย เช่น ภาพถ่ายชุมชนในช่วงเวลาต่างๆ ภาพถ่ายเหตุการณ์สำคัญในอดีตของชุมชน และสิ่งของเครื่องใช้สมัยต่างๆ ในพิพิธภัณฑ์ของชุมชน เช่น เครื่องพิมพ์ดีดแบบเก่าที่เคยใช้ในอดีต ตู้ไปรษณีย์แบบเก่าค่ะ ในการค้นหาและรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวกับชุมชน น้องๆ จะต้องรู้จักแหล่งข้อมูล และวิธีการแสวงหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ค่ะ การสืบค้นจากแหล่งข้อมูล เช่น หนังสือประวัติศาสตร์ของชุมชน รูปถ่าย รูปวาด เอกสารและข้อมูลของชุมชน เว็บไซต์ของชุมชน ป้ายประวัติของชุมชน บริเวณชุมชนเป็นต้น เอาละค่ะน้องๆ เรามาพักทำกิจกรรมกันสักครู่นะคะ โดยการให้น้องๆ เรียงลำดับวิธีการสืบค้นเรื่องราว หรือเหตุการณ์สำคัญในชุมชนให้ถูกต้องค่ะ ทำกิจกรรมกันไปแล้ว เรามาดูข้อต่อมากันเลยนะคะ หลังจากที่น้องๆ ได้ค้นหาและรวบรวมหลักฐานกันไปแล้ว ในขั้นตอนต่อมาก็คือการตรวจสอบข้อมูล เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องมากที่สุด และมีความน่าเชื่อถือที่สุดค่ะ ถ้าน้องๆ ได้ข้อมูลเรื่องเดียวกันจากบุคคลสองคน น้องๆ ควรพิจารณาว่าข้อมูลของบุคคลใดมีความน่าเชื่อถือ และมีความถูกต้องมากกว่ากันหลังจากนั้นจึงนำมาเปรียบเทียบกับหลักฐานที่เป็นตัวหนังสือ เช่น หากเราถามพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ในชุมชน เราควรดูว่ามีหนังสือที่กล่าวถึงเรื่องนี้หรือไม่ หากข้อมูลที่ได้จากแหล่งข้อมูลทั้งสองแหล่งตรงกัน แสดงว่าข้อมูลนั้นย่อมน่าเชื่อถือค่ะ หลังจากที่น้องๆตรวจสอบข้อมูลแล้วก็มาถึงขั้นตอนของการตีความข้อมูล เพื่อสรุปข้อเท็จจริงค่ะ ในขั้นตอนนี้จะเป็นการนำข้อมูลที่ได้มาตีความว่า ข้อมูลนั้นบอกให้เรารู้อะไรบ้าง เช่น บอกลักษณะการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนเป็นต้น น้องๆ คะ ในการตีความข้อมูลนั้นเราต้องใช้ข้อมูลหลายด้านประกอบกัน ถ้าข้อมูลเพียงด้านเดียว อาจทำให้ข้อมูลผิดพลาดได้ค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการนำเสนอข้อมูลค่ะ ในขั้นตอนนี้เป็นการนำข้อมูลที่ได้ทั้งหมดมานำเสนอ และเรียบเรียงตามประเด็นคำถามที่เราตั้งไว้ในตอนแรก ซึ่งทำให้เรารู้ว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนหลัง และเห็นความสัมพันธ์ของเหตุการณ์ต่างๆ เช่น เมื่อมีการสร้างถนนสายหลักผ่านชุมชน ทำให้มีผู้คนสัญจรผ่านไปมาจำนวนมาก คนในชุมชนเปลี่ยนอาชีพจากการทำนาทำสวน มาทำอาชีพค้าขายและอาชีพบริการมากขึ้น มีการปลูกสร้างอาคาร โรงแรม ไว้ให้บริการผู้ที่ต้องการพักแรมขณะเดินทาง มีศูนย์การค้าเกิดขึ้นเป็นต้น ในการนำเสนอข้อมูลนั้น น้องๆสามารถทำได้ในรูปแบบต่างๆ เช่น การเขียนเรียงความ การเล่าให้ผู้อื่นฟัง การเขียนเป็นเส้นเวลา การจัดนิทรรศการเป็นต้น น้องๆ คะ เรื่องราวของชุมชนแต่ละชุมชนนั้นจะแตกต่างกันไป บางชุมชนเป็นสถานที่ที่เก่าแก่มาก ตั้งมานานแล้ว บางชุมชนมีเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจเกี่ยวกับคนในชุมชน มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับคนในชุมชน การศึกษาข้อมูลของชุมชน นอกจากจะทำให้น้องๆได้รับความรู้แล้ว ยังทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจในประวัติความเป็นมาของชุมชนของเราอีกด้วยค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
เพื่อเป็นการทบทวน เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนค่ะ โดยการให้น้องๆเลือกถูกในข้อที่ถูก และเลือกผิดในข้อที่ผิดค่ะ ข้อ 1 วิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญมี 4 ข้อ ข้อ 2 การรวบรวมหลักฐานทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชุมชน ข้อ 3 การตรวจสอบข้อมูลจากบุคคล ควรนำมาเปรียบเทียบกับหลักฐานอื่นด้วย ข้อ 4 การเขียนเส้นเวลาเป็นการนำเสนอข้อมูล เรามาดูคำตอบที่ถูกต้องกันเลยนะคะ ในข้อแรกวิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญมี 4 ข้อ เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ วิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ นั่นก็คือกำหนดหัวข้อเรื่องที่ต้องการค้นหา ค้นหาและรวบรวมหลักฐาน ตรวจสอบข้อมูล การตีความข้อมูลเพื่อสรุปข้อเท็จจริง และสุดท้ายการนำเสนอข้อมูลค่ะ ข้อที่ 2 การรวบรวมหลักฐานทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชุมชน เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ 3 การตรวจสอบข้อมูลจากบุคคล ควรนำมาเปรียบเทียบกับหลักฐานอื่นด้วย เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ซึ่งในการเปรียบเทียบกับหลักฐานอื่นนั้น นั่นก็คือหลักฐานที่เป็นตัวหนังสือค่ะ ข้อสุดท้ายการเขียนเส้นเวลา เป็นการนำเสนอข้อมูล เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ นอกจากการเขียนเส้นเวลาแล้ว ก็ยังมีการเขียนเรียงความ การเล่าให้ผู้อื่นฟัง การจัดนิทรรศการค่ะ น้องๆ คะ การสืบค้นเหตุการณ์ในชุมชนนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ